คุณรู้ไหมว่าลึกๆอะ ผู้ชายก็อยากอยู่กับคนที่ทำให้เขาดีขึ้น ที่เขารักผู้หญิงรักจนมากพอที่อยากจะเป็นคนที่รวยขึ้นอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเพื่อซื้อของเพื่อที่จะเปย์ผู้หญิงอะ มันอิทธิพลของคุณหรือเปล่าผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกเหนือระดับนี่คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการจากผู้หญิงมากที่สุดไม่ใช่ความเซ็กซี่ไม่ใช่ความสวยแต่คือเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีพลังงานที่ดีหลักจิตวิทยาก็คือคนที่ให้ของคนที่เปย์เราจะอยากให้ต่อถ้ารู้สึกว่าการให้นั้นเปลี่ยนตัวตนเขาไปในทางที่ดีกว่าเดิมก็คือว่ายิ่งเขาให้คุณเขารู้สึกดีเขารู้สึกมีความหมายเขาอยากให้คุณมากขึ้นเห็นไหมเปลี่ยนตัวตนเขาให้ดีกว่าเดิมผมจะไปทำงานเพื่อคุณผมจะไปทำงานให้มีเงินมากขึ้นเพื่อผมจะบำรุงบำเรอคุณเพื่อผมจะได้เห็นรอยยิ้มของคุณเห็นไหมนั่นเธอทำให้เขารู้สึกว่าเวอร์ชั่นที่อยู่กับเธอคือเวอร์ชั่นที่เขาภูมิใจที่สุด ฟัง Lady May นะ คุณอาจจะไม่ได้ให้เงินผู้ชายคุณอาจจะไม่ได้เปย์เงินผู้ชายแล้วตัวผู้หญิงเองคุณต้องมีสติว่า เวลาผู้ชายบอกว่าคุณให้อะไรผู้ชาย คุณเอาจากผู้ชายคุณให้อะไรจากผู้ชาย พลังงานของคุณมีค่า ตัวคุณมีค่า มีค่ามากกว่าเงิน และคำถามกลับก็คือว่า ผู้ชายควรค่าที่จะใช้พลังงานกับคุณหรือเปล่า ผู้ชายควรค่าที่จะ support สนับสนุนพลังงานของคุณหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขาจะต้องคิด ดังนั้นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าตัวเองเขาไม่นั่งเสียเวลามานั่งตอบคำถามอะไรไร้สาระแบบนี้ข้อแรก ผู้ชายไม่ได้อยากเป็นคนที่ให้ของแต่เขาอยากเป็นคนที่เก่งขึ้นเวลาอยู่กับคุณ นั้นเวลาที่เขาเปย์เวลากันที่เขา support มันทำให้เขาดูเก่ง มันโชว์ศักยภาพเขา ตัวอย่างคำพูดก็คือเวลาที่คุณเล่าเรื่องธุรกิจ ฉันฟังแล้วรู้สึกว่าคุณ คิดลึกมากกว่าคนอื่นทั่วไปคุณลึกซึ้งมากกว่าอ่ะต่อข้อที่สองทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอ ไม่ต้องเปรียบเทียบใครแค่ส่งพลังว่าไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้ ตัวอย่างเช่นฉันไม่เคยรู้สึกสงบปลอดภัยและมีพลังพร้อมกันแบบนี้มาก่อนเลยคุณทำให้ฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ที่ดีมันมีอยู่จริง นะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอ รู้สึกว่าหนูตัดสินใจ ไม่ผิดเลยที่หนูเลือกพี่ เห็นไหม ต่อไปข้อที่สามให้พลังยอมรับที่ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม อ่ะฮะผู้ชายหลายคนโตมาในแรงกดดันแต่คุณคือคนเดียวที่ไม่ตัดสินเขา เขาเลยอยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมเพื่อตอบแทนความอ่อนโยนของคุณไหมทำให้เขาเป็นคนที่